ไม่ประมาทกาดอย่าตก ขอความร่วมมือประชาชนทุกคน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด มีมาตรการดังนี้ สวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น หลีกเลี่ยงที่แออัดชุมชน หรือเดินทางไปพื้นที่เสี่ยง หลีกเลี่ยงการสัมผัส เว้นระยะห่าง 2 เมตร ทำความสะอาดพื้นผิว และอุปกรณ์ที่สัมผัสบ่อยๆ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ก่อนเข้าใช้บริการสถานที่สาธารณะ และสแกนแอปไทยชนะทุกครั้งในการเข้าออกสถานที่สาธารณะ ขอความร่วมมือบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด และพื้นที่ควบคุม เมื่อเดินทางมาถึงบ้านพักให้แจ้งและรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กำนัน ผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชน ในเขตพื้นที่ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากชมรมรถแห่ป้าย PS โฆษณาสตูล
ตอนนี้โดนกักกัน เพื่อวันที่สดใส ต้องฝืนใจต้องจำยอม อะไรที่เคยทำทิ้งเอาไว้ก่อน บทเรียนบทนี้มันสอนถึงชีวิต ไม่ต้องมีอะไร มากมาย กินง่าย